ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับ ที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวม นะครับ แล้วก็ตอบคำถามให้กับท่านนักลงทุนทุกท่าน ซึ่งสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนได้โดยตรง นะครับ ภาพรวมวันนี้ดัชนีก็มีนิวโลแล้วก็เด้งขึ้นมาสลับกันการเด้งนะครับ หลังจากปรับลงมาต่อเนื่องในช่วงหลายวันที่ผ่านมา แล้วก็วันนี้กลุ่มปั๊มนะครับนำโดย โอ อาร์ ก็บวกแรงเลยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า พี ที จี นะครับ ปั๊ม พี ที ก็บวก หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับ ก็จะมีสลับ ตัวขายส่วนตระกูล เจ มาร์ท เจ เอ็ม ที ก็ยังคง เป็นทิศทางขาลงต่อเนื่องนะครับ ภาพรวม ของดัชนีก็ ซึมตัวลงนะครับ ค่อยๆมีเด้งแล้วก็ซึม นิวโลแล้วก็มีเด้งแล้วก็ซึมลงนะครับ ก็ยังยังไม่ปลอดภัย นะครับ ภาพรวมๆยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครับการกุลก็ยังคงลงต่อเนื่องนะครับ อืมช่วงนี้เป็นช่วงของการประกาศผลประกอบการ โอ้โห ซิงเกอร์ลงหนักมาก เมื่อวานหนักแล้ววันนี้ยังหนักต่อ เรามาตอบคำถามท่านนักลงทุนกันดีกว่านะครับ คุณวันนี้แชร์แล้วค่ะ ขอบคุณครับ คุณใจรักแชร์ให้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ K-Bank กับ เค เค พี K-Bank ก็ลงมาแนวรับแล้วนะครับ ก็น่าซื้อ เค เค พี อืม ยังไม่มีแรงเด้งเลยนะ แต่จริงๆก็ลงมาแนวรับเช่นเดียวกัน อืม อยู่แนวรับพอดีแล้วนะครับ แถวๆนี้ก็ทยอยซื้อสะสมได้นะครับ หกสิบหกบาทห้าสิบ สอบถาม อี เอ ก็น่าจะทยอยซื้อได้แล้วนะ เริ่มยืนแล้วนะครับ แนวรับก็ แปดสิบหก ห้าสิบ นะครับ คุณแสงชัยถามรัฐราชบุรี ไม่ค่อยดีนะครับ มีอยู่หน้าขายมากกว่า แนวรับจะอยู่ประมาณ สามสิบแปด บาท คุณสาครสวัสดีค่ะ แชร์แล้วนะครับ ขอบคุณครับ แสงชัยถามฮันน่า ฮาน่าโอเคนะ ก็พักเพราะว่า เค ซี อี ลงแรง แต่โดยทรงแล้วน่า ทรงยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เอ โอ ที มันขึ้นรับขาหมดแล้วอ่ะ อืม ลงมาด้วย ปรับฐานอยู่นะครับแนวรับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ บาท ซี พี เอ็น ซี พี เอ็น ก็จะเป็น แนวโน้มขาขึ้นนะครับ ยังคงขึ้นต่อได้ต่อเนื่องเป็น อัพเทรน เกิดอะไรขึ้นกับ โอ อาร์ น่าจะเป็นงบนะครับ เท่าที่เช็คยังไม่เห็น แต่ลักษณะนี้เนี่ย น่าจะ rebound ได้แรง อืม ก็แนวต้าน ยี่สิบสาม ผ่านได้ก็ยี่สิบห้านะครับ ปูนใหญ่เมื่อวานก็ขึ้นแรงนะครับ ไม่ต่อเนื่อง งั้นเป็นรอซื้อแถวสามห้าสามสามห้าสามสามหกต่อนะครับ ไอ วี แอล ยังไม่น่าสะสมนะครับ ไม่สวยเลย เดี๋ยวรอแถว ยังไม่น่าสนใจนะครับ แนวรับไปอยู่ สามสิบเจ็ด เลย ดูภาพรวมต่อ อันนี้เดลต้าก็ช่วยดัชนีได้เกือบ สาม จุดนะครับ สองจุดหก จุด ก็ยังไม่มี ข่าวอะไรนะ โอ อาร์ ยังไม่ มันขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ น่าเกี่ยว น่าจะเกี่ยวข้องกับค่าการตลาด น่าจะดีขึ้นนะครับ ตลาดรวมก็ยังดูไม่ ไม่โอเคเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีแรง โอเค ถ้ามีมีอะไรแล้วเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่วันศุกร์นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
เช็คให้ชัวร์อย่าเชื่อ